ทีนี้เรามาดูวิธีแรกกันนะครับ วิธีแรกเขาเรียกว่าอะไรครับ point collocation นะครับ ก็คือ ระเบียบวิธีการจัดตำแหน่งจุดนะครับ ความหมายของมันก็คือว่าต้องการให้ไอตัวเศษตกค้างเนี่ยนะครับ เป็นศูนย์ที่จุดใดจุดหนึ่ง ครั้งนี้เราใช้ฟังก์ชันน้ำหนักเป็นอะไรครับ ฟังก์ชันน้ำหนักของเราเนี่ย ฟังก์ชันน้ำหนักของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นDirac delta function นะครับ Dirac delta function ไม่ใช่สิไม่ต้องไม่เขียนอย่างนี้นะครับ ต้องเขียนเป็น xi นะครับ ต้องเขียนเป็น xi นะครับ ไม่ใช่ delta อย่างนี้นะ เดี๋ยวนะdelta x ลบ xi แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Dirac delta function นะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูนิยามมันก่อนนะครับ ว่าไอตัว Dirac delta function เนี่ยมันยังไงนะครับ ก็คืออ่ะ ผมเขียนงี้แล้วกันนะตรงนี้แล้วกันอ่ะโอเค ลบซะหน่อยลบซะหน่อย โอเค ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ตัวปกติเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย delta x อย่างนี้นะครับ เท่ากับอะไรครับ จริงๆไม่มันเท่ากับเนี่ยมันเขียนไม่ได้ มันต้องเขียนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ มันเขียนเท่ากับไม่ได้นะ มันต้องเขียนอย่างนี้ มันต้องเขียน integrate จากลบ infinity ถึง infinity นะครับ แล้วก็ dx เท่ากับ1นะครับ โดยที่รูปร่างหน้าตาของไอตัวเดลต้าเนี่ยก็ประมาณว่ามันก็จะมีค่าแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นศูนย์ทุกที่เลย ก็คือสมมุติตรงนี้เป็นแกน x นะ เป็นศูนย์ทุกที่เลย แล้วก็ตรงเนี้ยที่ x เท่ากับ0เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันเหมือน x ของคุณเนี่ยก็คือเหมือน x ลบ0ถูกไหมครับ ตรงเนี้ยก็จะมีค่าอ๋อมีค่านะครับ มีค่า เป็นไปถึงอะไรครับ เป็น infinity เลยเนี่ยนะครับ ค่าของคุณเนี่ยเป็นถึง infinity เลย เป็นอยู่ค่าเดียว เพราะนั้นเวลาคุณ integrate เนี่ยออกมาเท่ากับ1นะครับ integrate ออกมาเท่ากับ1นะครับ ตรงเนี้ย อ่ะลบตรงนี้ซะหน่อย นะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็คือค่ามันเข้าสู่ infinity นะครับ ค่าเข้าสู่ infinity นะครับ เข้าสู่ infinity ค่าไปไกลมากเลย integrate ออกมาเราได้1นะครับ อันนี้มีความหมายว่ายังไงครับ สมมุติเราเอาเข้าไปเนี่ย สมมุติคุณต้องการกี่ตัว ในกรณีที่สมมุติว่าคุณมี phi ของคุณเนี่ย สมมุติมี phi x ใช่ไหมครับ เท่ากับ phi 0x บวกกับ sigma i เท่ากับ1ถึง n ใช่ไหมครับ แล้วก็ ci phi i x อ่ะสมมุติว่าโดเมนคุณเป็นไงครับอ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลย สมมุติโดเมนคุณเป็นอะไรครับ phi ของคุณเนี่ยมันโดเมนเด็ผมโดเมนแล้วกันเนาะโดเมนเอาโดเมนจากไหนถึงไหนครับ โดเมนจาก0ถึง1ก็แล้วกันนะ0น้อยกว่า x น้อยกว่า1อย่างนี้ สมมุติคุณต้องการเอา n สักกี่ตัวดีอ่ะ n เท่ากับ เท่าไหร่ดีอ่ะ n เท่ากับ เอากี่จุดดีครับอ่ะ2จุดก็ได้ n เท่ากับ2จุด ทีนี้ n เท่ากับ2จุดเนี่ยคุณจะทำยังไง n เท่ากับ2จุดก็แสดงว่าต้องมี weighting function 2ตัวถูกไหมครับ อย่างเงี้ยคุณก็เอาเส้นตรงเนี่ยจาก0ถึง1เนี่ย0ถึง1เนี่ยแบ่งเป็นยังไงเนี่ยแบ่งให้มันมีตรงกลางให้มันมีข้างใน2จุดนะคุณจะเอาจุดไหนก็ได้นะครับ จริง ๆ มันอิสระเลยจะเอาจุดไหนก็ได้แต่ถ้าแบ่งแบบตามธรรมเนียมผมก็จะแบ่งอย่างเงี้ยนะเป็น1ส่วน3กับ2ส่วน3สมมุติอย่างเงี้ยผมแบ่งตามธรรมเนียมเงี้ยผมก็เอาละเนี่ยเอาจุดนี้กับจุดนี้มาใช้ คุณจะแบ่งยังไงก็ได้จะใช้ Gauss point จะใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับ Gauss point รู้จักไหมเนี่ย นะ Gauss point ก็ integrate แบบ Gauss อ่ะมันก็อะไรนะไอ1ส่วน root 3อะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณไปแปลงโดเมนแล้วเดี๋ยวขยับตำแหน่งมันจะได้ศูนย์จุดอะไรเป็นทศนิยมเยอะๆอ่ะนะ อ่ะผมสมมุติผมเอาอย่างเงี้ยแบ่งกันตามธรรมเนียมง่ายๆอย่างนี้ก็หมายความว่าไงครับ คุณก็เวลาคุณเอา phi เข้าไปแทนค่าเนี่ยอ่ะคุณก็แทนค่านะเป็นไงครับ d phi by dx บวก phi ใช่ไหมครับ เท่ากับ rx ถูกไหม rx แล้วคุณก็เป็นไงครับ คุณก็เอาเข้า integrate เนี่ย integrate จาก0ถึง1ก็ได้อย่างนี้นะแล้วก็ w 1 x rx นะ dx เท่ากับ0นะครับ โดยที่ w1 คุณคือใครครับ w1 อ่ะ w1 เดี๋ยวผมโยกมาไว้นี่นะ w1 ของคุณก็หน้าตาได้เป็นนี้ครับ w1 ก็คือ w1 ของคุณเนี่ย x เท่ากับอะไรครับ delta x ลบ1ส่วน3นี้นะ ทีนี้อาถัดมาผมก็ อีกอันหนึ่ง integrate จาก0ถึง1เลยครับ w 2 x r x dx เท่ากับ0ใช่ไหมครับ ผมก็ อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น w 2ได้อะไรครับ w 2ผมก็เมื่อกี้ผม fix ไปแล้วว่าเอา1ส่วน21ส่วน3กับ2ส่วน3นะ w 2 x ก็จะเท่ากับอะไรครับ delta x ลบ2ส่วน3นี้ นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการ integrate ออกมานี่ง่ายเลยนะครับ ผลลัพธ์ของการ integrate ออกมาได้อะไรครับ ก็ได้ออกมาเป็นอะไรครับ r ที่ x เท่ากับ2ส่วน3อ่ะ x r 1ส่วน3เท่ากับ0และอีกอันหนึ่งก็เป็นอะไรครับ r 2ส่วน3เท่ากับ0เพราะ integrate ออกมาแล้วมันได้1ก็เหมือน1เอา1แล้วคุณก็แทนคุณแทนค่า x ด้วย1ส่วน3อ่ะคุณต้องแทนค่า x ด้วย1ส่วน3มันถึงจะมีค่าไอตัว w 1เนี่ยถ้า w 2คุณต้องแทนค่า x ด้วย2ส่วน3มันถึงจะมีค่าไอ w ก็เป็น1 integrate แล้วเป็น1ใช่ไหมครับออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นระบบสมการเป็นอันนี้ออกมา ซึ่งคุณก็จะหาค่า c 1 c 2ได้ ตรงเนี้ยมันก็จะหา c 1กับ c 2ได้ นะครับ อันนี้ concept มันเป็นลักษณะนี้ก็คือคุณแบ่งกี่เขาเรียกอะไรไอตัวฟังก์ชันที่ไอผลเฉลยโดยประมาณเนี่ยคุณมากี่ตัวเนี่ยคุณมี n เท่าไหร่เนี่ยคุณก็ต้องหาฟังก์ชันน้ำหนักไปตามนั้นนะครับ คุณสมบัติของฟังก์ชันน้ำหนักก็คือเป็นอิสระเชิงเส้นต่อกันนะครับ ก็ตรงนี้เป็นอิสระเชิงเส้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะเขียน ฟังก์ชันหนึ่งอาจจะเขียนอยู่ในรูปของอีกฟังก์ชันหนึ่งไม่ได้นะครับเอาผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ